ผมพามาดูต้นไม้ที่ปลูกแล้วมันงามอย่างเช่นกระท้อนผมเนาะ มันจะงามมากเลยแต่ผมพามาดูต้นไม้ที่ผมปลูกไม่งามนะในสวนผมนะ เนี่ยอันนี้กระท้อนนะเพื่อนเห็นปะ เนี่ยกระท้อน2 ปีงามมากเลยเพื่อนอ่ะ เดี๋ยวผมซูมกลับมา มาดูส้มโอส้มโอผมอะมันไม่งาม มันไม่งามเพื่อน เนี่ย ส้มโอมะนาวอะไรไม่ค่อยงามครับ เนาะ เหมือนดินที่เนี่ยดินที่ผมอะมันไม่เหมาะกับการปลูก พวกเขานะครับมันแตกไปอ่อนแป๊บๆเดี๋ยวมันก็ คืน คือถามว่าผมปลูกอ่ะผมปลูกอีกต้นนี้ตายไปแล้วเนี่ยอันนี้คือต้นหนึ่งเนี่ยตรงนี้ตายหลุมเนี้ยตายแล้วเดี๋ยวหาอะไรมาเสริม นะครับไอ้ต้นนี้ก็ ล่อแร่ล่อแร่เนี่ยแหละนะครับล้มด้วยอันนี้ผมล้อมมานะบอกก่อนผมล้อมมานะฮะ ครับ หรือเขาต้องการน้ำสม่ำเสมอก็ไม่รู้นะเพราะผมนานๆมาลบน้ำทีอ่ะแต่ก็บ้าบอก็ยังได้สับปะรดกินนะเพื่อนเนี่ย สับปะรดปลูกทิ้งไว้ก็ได้กินเพื่อนเห็นปะเนี่ย เพื่อน เนี่ย บางทีนะเพื่อนปลูกเพื่ออันไหนออกเราก็ได้กินนะฮะ มันไม่ออกเราก็ไม่ได้กินแค่นั้นเอง นะครับแต่ส่วนใหญ่มันออกให้เรากินอะถึงเวลานะครับผม นะฮะ ต้นไม้ขอให้โดนแดดเถอะจะปลูกหลุมหนึ่ง5-6 ต้นก็ได้แต่ว่าทุกต้นต้องได้แดดเหมือนกันนะ โอเคแล้วเพื่อน ผมไปก่อนนะครับเพื่อนสวัสดีครับ